ครับมาพบกับช่อง Thailand indy TV นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับพอดีมาช้าหน่อยของค่าย True Move นะครับ ก็เป็นโปรอินเทอร์เน็ต เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ โปรนี้ก็เป็นโปรของวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ โปรที่ผ่านมาก็คือมันหมดไปแล้วนะครับ หมดไปตั้งแต่วันที่ 15 นะครับสำหรับโปร2เมก ที่สำหรับคนที่สมัครไม่ทันนะครับ โปรนี้ก็จะมาในราคา เน็ตอินเทอร์เน็ต2เมกะบิตนะครับ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ในราคา 150 บาทนะครับ ก็ 30 วันนะครับ ถ้าจะเอาโทรฟรีเพิ่มก็เพิ่มอีก 50 บาทนะครับ มีรหัสกดนะครับ โอเค ก็ Wi-Fi ฟรีไม่อั้นนะครับ สำหรับ Wi-Fi ฟรีก็คือ หมายความว่า Hotspot นะครับ เราไปเจอ Hotspot ที่ไหน เราก็ เอารหัสที่ได้รับจาก SMS เปิดเบอร์มาใหม่นะครับ มันก็จะมีมา แล้วก็เราก็ไปล็อกอินได้ทั่วประเทศนะครับเขาเรียกว่า Wi-Fi ฟรีนะครับ ก็ไปเจอ Hotspot ของ True ที่ไหนก็ล็อกอินได้ทั่วประเทศนะครับ โอเคมาดูกันนะครับ จะให้ดูใกล้ๆนะครับ โปรอินเทอร์เน็ต2เมกะบิตนะครับ รหัสกดสมัครนะครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 9771 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ แล้วก็สำหรับโทรฟรีนะครับ เพิ่มอีก 50 บาทนะครับ โทรฟรีไม่อั้น ทุกเครือข่ายนะครับ ในราคา 50 บาทนะครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 4953 นะครับ สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้โปรเน็ตของแท้เลยนะครับ โปรนี้สำหรับคนที่เปิด เบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ ก็คือผมแนะนำนะครับ ก็คือคนที่เปิดสมมติว่าเรามี2ซิมนะครับ ซิมหนึ่งเอาไว้โทรประจำนะครับ คือเป็นซิมหลักที่เราใช้ สมัครแอปธนาคารหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ย ก็เอาไว้อีกซิมหนึ่งนะครับ ถ้าต้องมีโทรศัพท์2ซิมมันถึงจะดีนะครับ แล้วก็อีกซิมหนึ่งเอาไว้เล่นเน็ตนะครับ พอถึงเน็ตหมดโปร สมมติว่าโปรนี้6เดือนใช่ไหมครับ พอหมดโปร6เดือนเราก็หาซื้อซิมเน็ตใหม่มาใส่นะครับ เป็นการที่แบบว่าเอาไว้ใช้เน็ตอย่างเดียวนะครับ พอโปรหมดก็ เอาทิ้งไปนะครับ แล้วก็อีกซิมหลักเราก็ยังอยู่นะครับ เติมเงินใช้โทรเข้าโทรออกปกตินะครับ อันนี้ผมแนะนำแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะแบบไหนนะครับ ส่วนมาก ก็คือถ้าอยากเน้นประหยัดนะครับ โอเค สแคปหน้าจอไปได้เลยนะครับ สแคปหน้าจอไปกดสมัครได้เลย ไปซื้อซิมใหม่มานะครับ ไปซื้อซิมใหม่มา แล้วก็ ให้ทางร้านลงทะเบียนให้ แล้วก็เติมตังค์นะครับ 150 บาทนะครับ แล้วก็หรือจะเติมเพิ่มจะเอาโทรฟรีก็เป็น 200 บาทนะครับ จะได้ โทรฟรีไม่อั้นด้วยนะครับ เดือนละสรุปก็คือถ้ารวมทั้งหมดนี้ก็ตกเดือนละ 200 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มไหมก็เน็ต2เมกะบิตนี่ก็คือใช้เล่น เฟซเล่น YouTube ได้นะครับ เป็นราคาที่ประหยัดนะครับ แต่มันก็แพงกว่าคราวที่แล้วนะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามติดตามช่องผมไว้นะครับ ช่อง Thailand indy TV ไว้นะครับ ถ้ามีใหม่มาเนี่ยผมจะอัปเดตให้ทันทีเลยนะครับ คือ บางคน จ่ายรายเดือนแพงนะครับ อันนี้ถือว่าถูกนะครับ แล้วก็เล่นเน็ตไม่อั้นด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ ก็แนะนำกันไปนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ ช่อง Thailand indy TV กดติดตามไว้นะครับ กดแจ้งเตือนแจ้งกระดิ่งนะครับ มีคลิปหลายอย่าง ก็ ความบันเทิงความไร้สาระก็มีครับ ประโยชน์สุขภาพร่างกายสมุนไพรอะไรเงี้ยครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมและกดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ